สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องของ Mazda พระนครเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์กันนะครับ ผมเซลแอปกับเซลพอมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่นะครับ
ค่ะ
ขับรถมารีวิวรถคร่าวๆให้ลูกค้าได้ชมโปรโมชั่นพิเศษของหลังจากช่วงสงกรานต์ที่เราหยุดยาวไป
ควันหลงสงกรานต์
ใช่ครับ ลูกค้าที่อยากจะได้รถของ Mazda บอกเลยว่าเป็นรถ gen ที่ gen ใหม่ด้วยเนาะ
เจนใหม่ค่ะ
ก็คือ Mazda 3 นี่เองนะครับที่อยู่ข้างหลังพวกเรานี้ก็คือเป็น
ถูกต้องค่ะ
Mazda 3 ทั้ง 4 ประตูซีดานแล้วก็
แต่ตัวแฮชแบ็กด้วย
แฮชแบ็กตัวนี้ 5 ประตูนะครับผมวันนี้แอปกับพอมครับก็อยากจะมาบอกในเรื่องของโปรโมชั่น
โปรโมชั่นพิเศษแล้วก็ส่วนลดพิเศษค่ะลด
ถูกต้องครับ มาก ๆ เลยเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมรถ
ถูกต้อง
รีวิวคร่าวๆ ทั้ง 2 คันเลยว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับอยากให้น้องพอมบอกโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าก่อนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ รถ2รุ่นนี้นะคะ เป็นรถพิเศษค่ะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งมีส่วนลดนะคะหลักแสนค่ะ
ใช
ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่
่
1,198,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งเป็นราคาเท่ากันเลย ลูกค้าเลือกได้ทั้งรุ่น
ใช่
5 ประตู แล้วก็ 4 ประตูแล้วแต่ชอบเลยนะครับ
4 ประตู
แต่เดี๋ยวจะมีความพิเศษยังไง มีความกว้างความสูงในระยะที่ลูกค้าอยากจะชอบยังไง เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ
ค่ะ
มาครับท่านผู้ชมตอนนี้แอปกับพอมนะครับ ก็ขออนุญาตรีวิวในเรื่องของรถ
ค่ะ
Mazda 3 5 ประตูสปอร์ตนะครับ ซึ่งสีอันเนี้ยที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือเป็นสีเทา
ค่ะ
Polymetal Grey เนาะ
ซึ่งสีนี้เป็นสีพิเศษแล้วก็เป็นสีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินด้วย
ใช่ครับผมเป็นสีที่แบบว่า basic แต่สวย
เป็นสีใหม่สีใหม่สวยค่ะ
สวยมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคานะน้องพอมอยู่ที่
1,198,000 บาทค่ะ
บอกตรงนะครับลูกค้าคันนี้นะครับ เฉพาะคันนี้เท่านั้นมีราคาพิเศษส่วนลด่นี่แบบกระหน่ำเลย
ใช ค่ะ กระหน่ำเลยเป็นแสนๆเลยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ เป็นรถที่วิ่งไมล์น้อยมากๆนะครับแล้วก็สภาพแบบคือมือหนึ่งเลยอะครับคือออกมาจากโชว์รูมแน่นอนเลย
ถูกต้องค่ะ มือหนึ่งเลยใหม่กิ๊กเลย
เพราะว่าเป็นรถที่มีไมล์น้อยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อทักหาเพจเราได้เลยนะครับ มีน้องๆพร้อมบริการตอบลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ ได้ที่ศูนย์ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์เรานี่เองนะครับ ไม่ไกลเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพเดี๋ยวเราจะมา
ค่ะ
present ด้านหน้าให้ลูกค้าได้ชมกันคร่าวๆเลยว่ามีอะไรบ้างน้องพอม
ค่ะ ค่ะเลยด้านหน้าเลยนะคะ ก็รถรุ่นนี้นะคะจะมีไฟหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED ค่ะแล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยด้านหน้านะคะ
ครับผม
อันนี้มาให้จัดเต็มเลยเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลัง และก็กล้องมองรอบทิศทางค่ะ
ครับผม ใช่ครับ เดี๋ยวก่อนยังมีนี่น้องพอมระบบ
แล้วก็ ค่ะ
iActive Sense ที่ข้างหน้านะค่
ใช
รับ ซึ่งบอกเลยว่ามาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยช่วยเหลือการขับขี่ lane keep นะครับ แล้วก็ blind spot นะครับ ระบบช่วยเบรกด้านหน้า ระบบช่วยเบรกด้านหลังมาครบครันกันเลยนะครับผม
ค่ะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ มาให้ล้อแม็กขอบ
18 นิ้วนะครับผมเป็นอัลลอย 18 นิ้วนะครับแล้วก็ด้านในนะครับลูกค้าอยากให้ลูกค้าดูโดยรวมโดยด้านข้างนะครับนี่คือรูปทรงของ
18 นิ้ว ค่ะ
Mazda 3 Sport 5 ประตูของเรานะครับจะมีความ
ค่ะ
slope นะครับแล้วก็มีความสปอร์ตมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันคร่าวๆเลย
ภายในเลย
น้องพอมพาไปดูเลยครับ
ว้าว
เปิดมา
อย่างภายในนะคะ
ครับผม
ก็ห้องโดยสารนะคะค่อนข้างที่จะกว้างค่ะแล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์นะคะ
ครับ
ก็คือจะเป็นตัวหนังแล้วก็บุข้างหมดเลย
ครับ
และก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ครับมีความนุ่มนวล ขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้
ลำโพงค่ะลำโพงเป็นของ
เป็น Bose
Bose นะคะ
ครับผม
ก็คือให้กระหน่ำเลยในห้องโดยสาร
12 ตำแหน่งนะครับลูกค้าแล้วก็ระบบความปลอดภัยพื้นฐานของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
GVC Plus นะครับระบบช่วยการเข้าโค้งนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ
อืม
Airbag นะครับของเรามีให้ทั้ง 7 จุดนะครับมีจุดที่ 7 ที่แบบว่าไม่เหมือนคนอื่นเลยก็จะมีตัว
ใช่ค่ะ ตรงหัวเข่า
หัวเข่านะครับแล้วก็ภายในมีเรื่องของ Paddle Shift ให้นะครับ Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะครับลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับมีหน้าจอ
ค่ะ
display สามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับแล้วก็จะมีตัว Command Center นะน้องพอม
ใช่ค่ะก็คือไว้ควบคุมหน้าจอ
แล้วก็ ถูกต้องขาดไม่ได้เลยก็นี่เลยครับหลังคาซันรูฟนะครับ
หลังคาสลูป ค่ะ
จุใจนะครับคันนี้บอกเลยว่า
เยี่ยมมาก
ขับคันเดียวก็คือได้ทุกๆอย่างไปเลยโอเคเดี๋ยวน้องพอมมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ
ๆใช่ ค่ะ ได้เลย ไปกันเลย
ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นตัวสปอร์ต5ประตูนะครับก็จะต่างกับตัวซีดานซีดานเขาจะโปร่งหรูหน่อยนิดนึงนะค่รับมีความกว้างนะครับแต่ลูกค้าที่ชอบแบบวัยรุ่นนิดนึงนะครับ
ใช ค่ะ
แล้วก็จะมีในเรื่องของหลังคาเขาจะมา slope ลงมาหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ ออกทรงสปอร์ต
รุ่นนี้จะสปอร์ตนิดนึงนะครับด้านหลังเขาอาจจะแบบนั่งแคบนิดนึงนะถ้าเทียบกับซีดานนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเรามีให้ลูกค้าเลือกได้ทั้ง2รุ่นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังด้วย
ค่ะ ค่ะ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วย คนผู้โดยสารด้านหลังไม่ร้อนนะคะ
ใช่มีแอร์หลัง ครับ แล้วก็รุ่นนี้ฝาท้ายเบามากนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของลำโพงอย่างที่บอกครับซับบูเฟอร์ของ
อื ม
Bose นี่เขาก็จะอยู่ภายในด้วยนะครับด้านหลังใช่ครับนี่ครับ
ห้องโดยสารกว้างนะคะ แล้วก็มี
มีซับบูเฟอร์ของ Bose ด้วยเนาะ
ยางอะไหล่ให้ด้วย มีแม่แรงมีอะไรทุกอย่างเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวปิดให้น้องพอมดูด้านหลังด้านหลังเนี่ยเขามีเซ็นเซอร์4 จุดเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็จะมี4จุดเลยนะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์
อื ม จ้ะ
SKYACTIV G แล้วนะครับโอเคอันนี้คือโดยรวมของ Mazda 5 ประตู Fastback ของเราในสี Poly Mantle Grey เดี๋ยวเรากลับไปดูในเรื่อง
ใช่ค่ะ ตัว
ตัวซีดานกันบ้างนะครับโอเคครับ
สี่ประ ค่ะ
โอเคครับน้องพอมตอนนี้มาดูกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จอดคู่กันเลยก็เป็น
ค่ะ
Mazda 3 ที่อยู่ใน generation เดียวกันนะครับแต่
อื มค่ะ
รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของ 4 ประตูซีดานละ
โอ
รุ่นนี้พูดจริงๆนะเป็นส่วนตัวพี่ชอบ
้
เพราะว่าดูหรูหราแล้วก็ใช้ไปไหนมาไหนก็ดูแบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่ดีนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะครับตอนนี้ก็คือจะให้เปรียบเทียบดูก่อนว่ารุ่น 5 ประตูกับ 4 ประตูเนี่ยเขามีความแตกต่างกันยังไงในภายนอกที่แบบ first impression มองมาปุ๊บรู้เลยว่า
ได้ค่ะ
ซีดานกับตัวสปอร์ต 5 ประตูเป็นยังไง เริ่มจากตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
กระจังหน้าเขาจะเป็นโครเมียม ถ้าเป็นตัว 4 ประตู
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นตัว 5 ประตูสปอร์ตเขาจะมาในรูปแบบของรมดำนะครับแล้วถ้าเกิดเรามองไปข้างๆเนี่ยน้องพอมจะดูนะครับว่า
อืมค่ะ
ตัวของซีดานเนี่ยเขาจะมีตัวโครเมียมอยู่ตรงขอบกระจกนะครับ ซึ่งให้อารมณ์ที่หรูหรามากกว่าตัว 5 ประตูที่เป็นสปอร์ตนะครับ
อ
แล้วก็ล้อแม็กเขาจะเป็น
ืม
อลลอย 18 นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่รมดำ
ค่ะ อื
นะครับ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยเขาจะรมดำออกจะแนวแนวดุๆหน่อยวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึง
ม ค่ะ
โอเค ส่วนออปชันนะครับลูกค้าออปชันของ Mazda 3 4 ประตูกับ 5 ประตูเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ในรุ่นท็อปเนี่ยที่เราเห็นอยู่ข้างหลังคือรุ่น
ค่ะ
SP นะครับ ก็จะเป็นระบบพวก i-Active Sense ระบบความปลอดภัยเหมือนกันทั้งหมด
อืม
ภายในลูกเล่นเหมือนกันทั้งหมด ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีในเรื่องของ ซันรูฟด้วยนะครับ Airbag ระบบความปลอดภัยพื้นฐาน GVC Plus มีมาให้เราหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้น้องพอมพาไปดูด้านในคร่าวๆกันนะครับเผื่อลูกค้าอยากจะดูว่าเป็นยังไงนะครับในรุ่นของซีดานเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวพอมจะพาไปดูฝั่งคนข้างนั่งข้างละกันนะคะ ก็
เดี๋ยวเปิดประตูให้ผู้หญิงด้วย นี่โอเค
ค่ะ ในเรื่องของการดีไซน์นะคะ ก็ด้วยความที่ Mazda ค่ะ เขาจะทำการดีไซน์คือหรูแล้วแหละภายในอะค่ะ ก็คือเขาจะบุพวก นุ่มอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยทำให้ในเรื่องของแบบการมองค่ะ
ใช่
มันจะไม่แข็งมันจะทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็ทันสมัย
ใช่ครับเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
วันนี้แดดร้อนๆบอกเลยนะแสงกระทบตกตรงคอนโซลน่ะ
โอ้เย็นมาก
มันจะไม่สะท้อนเหมือนรถที่มี
ค่ะ
ในเรื่องของพลาสติกขึ้นรูปเยอะนะ เพราะว่าถ้าเป็นหนังแล้วอะแสงกระทบที่ตกสายตาเราเนี่ยมันจะน้อยลง
อืม ค่ะ
อันนี้มาด้าเขาดีไซน์แล้วเขา confirm เข้ามาเนาะส่วนเบาะของด้านหน้าคนขับก็จะเป็น
นุ่ม
Memory Seat 2 ที่
ค่ะ
2ตำแหน่งด้วยนะครับ ก็คล้ายๆกันกับในเรื่องของตัวของ 5 ประตูใช่
ตัว 5 ประตูเลยทีเดียว
เดี๋ยวผมจะให้ไปดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ว่าด้านหลังเนี่ยนั่งเป็นยังไงสำหรับ
ค่ะ
4 ประตู
แล้วก็แอร์ภายในห้องโดยสารนะคะ อย่าลืมว่าแยกซ้ายขวาได้ด้วย ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าค่ะ บางคนชอบหนาว บางคนชอบร้อนนะคะ แตกต่างกันก็คือแบ่งได้เลย แยกซ้ายขวานะคะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันลูกค้า ด้านหลังจะมีแอร์2แอร์ด้านหลังด้วยนะครับ มี 2 ช่องเลยนะครับ ซ้ายขวานะครับทั้งตัว 5 ประตูและซีดานเนี่ยด้านหลังของซีดานเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าเขาโปร่งนิดนึงนะครับ ไม่ slope นะครับ เหมือนตัว 5 ประตู แต่ลูกค้าที่ชอบแบบแนวสปอร์ตก็ไปทาง 5 ประตูก็ได้แต่งสวยๆนะครับ ก็ไม่ได้เน้นอะไรด้านหลัง แต่ว่าถ้าเป็นซีดาน 4 ประตูเนี่ยกว้างมากแล้วก็มีที่เท้าแขนด้วยนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้ว2 แก้วนะครับโอเค อันนี้ก็คือเป็นรีวิวคร่าวๆรวมๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกล่าวสรุปด้านนอกกับน้องพอมก่อน โอเค น้องพอมเป็นไงจุใจกันหรือเปล่าสำหรับรีวิวในครั้งนี้อาจจะไม่จุใจต้องเข้ามาชมที่
ค่ะ ตัวรถจริงที่โชว์รูมของเรา
ตัวจริงที่โชว์รูมกันได้เลยที่ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ
ค่ะ
สามารถทัก inbox เราเข้ามานะครับ ที่ปุ่มข้อความได้เลยมีน้องๆทีมงาน
ค่ะ
คอย ตอบรับลูกค้าอยู่ 24 ชั่วโมงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวโปรโมชั่นตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ถ้า ก็คือถ้าใครสนใจนะคะรีบทักเข้ามาแล้วก็รีบจับจองเลยเพราะว่าตอนนี้เหลือรถแค่2คันเท่านั้น
ครับ 2คันเท่านั้นนะครับลูกค้าที่เป็นราคาพิเศษนะน้องพอม
ใช่ ใช่คือ
ส่วนลดเยอะมากนะครับของแถมก็มีเนาะยังทักเข้ามาคุยกันนะครับส่วนลดประมาณไหนน้องพอม
ใช่ค่ะ ค่ะ ส่วนลดอะเอ่ยให้แบบนิดๆก่อนประมาณหลักแสนค่ะ <laughs> ใช่
หลักแสนนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นรถทั้ง2คันเนี่ยเป็นรถที่มีไมล์น้อยมาก
น้อยมาก
คือว่าเหมือนขับแบบว่าออกถอยแบบว่ารถใหม่เลยนะครับลูกค้าผมว่าคุ้มอ่ะได้รุ่นนี้
รถใหม่เลยป้ายแดงเลยค่ะ คุ้มที่สุดเลยแหละ
ได้สองรุ่นนี้ไปเนาะนานๆทีจะมีออกมาเป็นคู่กันอย่างนี้นะครับลูกค้าลองเข้ามาดูในตัวรถก่อนได้นะครับที่เรานะครับ
ค่ะ
Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับหรือเพจ
ค่ะ
Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ทักข้อความหาเราเลยนะครับสำหรับวันนี้เซลแอปและเซลพอมขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ขายรถยนต์ออนไลน์ ค่ะ สวัสดีค่ะ